สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับหน้าเกษตรก้าวนำทางนะครับ ก็วันนี้ ไม่ต้องพูดมากนะ มันจะยาว <laughs> ก็เป็นคลิป ที่พิเศษคลิปหนึ่งนะครับนะ เป็นคลิปสำหรับวันแม่ เราจะมอบของขวัญพิเศษพิเศษให้กับวันแม่ก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับนะ คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าวันแม่แล้วนะครับนะ เราจะมาเปิดไม้ดำกันสำหรับท่านใดที่อยากสะสะสมตระกูลไม้ดำนะครับนะ ซึ่งไม้ดำก็จะมีใบยาวแล้วก็ใบใหญ่ใบกลมใหญ่นะครับนะนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะแบ่งลูกนั้น แบ่งลูกให้กับท่านผู้ชมนั้น เราไปดูต้นตัวอย่างกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วลักษณะในการดูลูกกับดูแม่ดูยังไงว่าเขาจะดำนะครับนะ ไปดูกันครับ อ่ะมาเริ่มต้นกันเลยกันแล้วกันนะครับนะ เราจะมาดู ใบยาวก่อน มาดูใบยาวก่อน อันนี้ออกมาจากข้างนอกเลย นะ สามารถออกมาได้นะครับนะ นี่มาดูใบยาวก่อนท่านผู้ชมครับ ดำอย่างนี้นะ ดำแบบนี้เลยนะ นี่ไม่ได้ดำธรรมดานะ ดำมากๆ อ่ะ มาดูใบเริ่มต้นเขาก่อน ตัวเนี้ยเขาเลี้ยงมาแบบตั้งแต่ใบเล็กนะ ตั้งแต่ใบเล็กยันจนถึงใบขนาดนี้ นะ เลี้ยงมาตั้งแต่ใบเล็กท่านผู้ชมครับนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะ ในการในการเลี้ยงแบบเนี้ย เราจะได้รู้กันว่า ต้นเล็กๆเขาจะเป็นยังไงถึงจะมากัดเป็นสีนี้นะครับนะเอามาดูมาดูมาดูนะนี่ เอามาดูใบอย่างนี้ทรงใบอย่างนี้ แล้วมาดูใบเริ่มต้นก่อน ใบเริ่มต้นเขาจะออกเป็นใบทรงกลมนะ ใบทรงกลมแล้วก็ขดเป็นแบบก้นหอยอ่ะดึงออกมาเลยก็แล้วกันนะ อ่ะนี่ดึงออกมาเป็นแบบนี้ เป็นใบทรงกลม ทรงก้นหอยนี่ทรงก้นหอยแบบนี้ ใบยาวแบบนี้ที่จริงแล้วมันไม่ได้ออกมายาวนะท่านผู้ชมนะ มันจะออกมาเป็นใบกลมแบบนี้ก่อน นี่ใบกลมทรงก้นหอยก่อนนี่นะ แล้วเขาก็จะเริ่มมายาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นี่นี่ ถือว่าสวยนะ สวยมาก เป็นไม้ที่สวยมากท่านผู้ชมครับ นี่นะ นี่ นะครับ อ่ะเอาไว้เข้าเข้าไปข้างในนี่เห็นไหมฮะนี่นี่ มันจะเป็นทรงขอมนะ ผสมขอมทั้งหมดนะครับนะ แต่ว่าขอมน่ะเขาจะออกมาเป็นทรงไหนอะนะอกทรงยาวทรงอะไรเงี้ยนี่เห็นไหม นี่เป็นทรงไผ่นะครับนะ เป็นไผ่ดำนะครับชมครับ ตัวนี้เป็นไผ่ดำนะ นี่ ลักษณะใบเริ่มต้นของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เป็นไผ่ดำนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ไผ่ดำนะนี่ติดป้ายนิดนึงนะครับนะ ลักษณะตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นไง อ่ามาดูใบเริ่มต้นเลยนี่ใบเริ่มต้นเขาจะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้ผมดึงออกมาจากต้นแม่เลยนะนี่นี่เห็นไหม นี่ นี่คือใบเริ่มต้นนะลักษณะนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ นะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูต้นต้นลูกกันก็แล้วกันว่า เป็นลักษณะไหนแบบไหนนะครับนะอ่าว่าเราจะเลือกแบบไหนไปให้ท่านผู้ชมนะครับนะนี่ดู อ่านี่ แล้วก็จะมีต้นใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่ตัวนี้สำคัญนะท่านผู้ชมนะ สำคัญมากเลยตัวใหญ่ตัวนี้ อ่าให้ดูก่อน ให้ดูก่อนโอ้โหดูดิ ดำคล้ำแบบนี้นะเนี่ยแหละขอม นี่แหละทรงขอมเลยท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะมาดูใบเริ่มต้นเขาก่อน ใบเริ่มต้นนี่ก็คือใบใบเล็กนะใบเล็กนะ นี่นะฮะนี่ อ่ะ อ่ะนี่ ทั้งหมดอยู่ตรงนี้จะเป็นพวกโซนดำทั้งหมดเลยเวลาเราผสมขอมนั้นเราจะได้ทั้งใบยาวแล้วก็ใบกลมนะใบกลมออกใบอย่างเงี้ยนะครับนะนี่นะนะเป็นเป็นขอมนะครับนะนี่นี่ลักษณะใบ ลักษณะใบใบจะเป็นใบ ระหว่างหูจะมีคล้ายๆกับใบก้นหอยนะจะเป็นออกทรงก้นหอยนะอันนี้ใบใบนำเขาจะเป็นลักษณะนี้ นี่นี่ฮะ แต่ดำแน่นอนนะตัวนี้รับประกันว่าดำแน่นอนนะครับนะท่านท่านผู้ชมครับนี่เราไปดูลูกกันก็แล้วกันนะผมจะคัดออกมาไม่ไม่กี่กระถางนะสำหรับพิเศษพิเศษเลยให้กับท่านผู้ชมนะครับนะเอาแบบพิเศษเลยวันนี้นะครับนะคลิปนี้ครับ นะครับนะสำหรับท่านใดสนใจ ต้องการดำเลยอืมดำเลยนะฮะมาดู อ่ะตัวนี้เปิดไว้ทำไมตู้ <laughs> นี่ ตัวนี้ผมคัดมาแบบพิเศษนะ อ่ามาดูใบแรกกันเลย นี่ใบแรกที่เราเด็ดมานะครับนะ อันนี้จะออกเป็นทรงใบยาว ทรงใบยาวนะ นี่ใบยาว พวกนี้จะเป็นใบยาวทั้งหมดที่ผมเอาออกมานะครับนะชมครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมครับนะครับนะตัวนี้มีคนจองแล้วนะฮะ <laughs> มีลูกค้าจองแล้วเมื่อกี้ผมถ่ายรูปออกไปเขาจองแล้วนะเขาจองแล้วนะครับนะอ่ะตัวนี้ ถือว่าสวยเลยนะถือว่าจัดแจ่มเลยนะนี่ ลักษณะของใบนี่ฮะนี่ นี่กระดูกน้ำตาลนะครับนะตัวเดียวกันเลยตัวนี้ เดี๋ยวเขาจะเริ่มกัดดำขึ้นดำขึ้นเรื่อยๆนะครับนะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับนะนี่เห็นไหมฮะ นี่นะ นี่ทรงใบเห็นไหมนี่ ท่านใดสนใจยังไงนะครับนะ นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลย สั่งจองได้เลยนะครับนะท่านผู้ชมฮะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะกระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะนะฮะท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าช้าก็จะหมดอะนะครับนะ <laughs> นะเพราะว่าตัวนี้ที่ผมคัดออกมามีจำนวนจำกัดนะฮะ แล้ว เหมือนว่า ถ้าไม่เต็มที่จริงๆสวนเขาไม่ปล่อยออกมาเนี่ยตัวนี้นะไม่ปล่อยนะครับนะวันนี้ผมมาเลือกเอาก็แล้วกันนะตัวนี้มันเป็นอีกโซนหนึ่งที่เขาเก็บโซนโซนไม้ดำไว้นะครับนะนะฮะอ่ะยังไงก็ติดต่อมาก็แล้วกัน นะก็มีไม่เยอะหรอกนะครับนะท่านผู้ชมนะเหลือเหลือไม่เยอะแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นี่แต่ว่าเราจะเลือกเอาที่แบบ ดำอ่ะอ่ะมีเปอร์เซ็นต์ดำที่สุดอ่ะนะมีเปอร์เซ็นต์ดำที่สุดประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเลือกไปให้นะเลือกให้กับท่านผู้ชมนะครับนะ ที่เราคิดว่าดำแน่นอนเนี่ยดำแน่นอนอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ คิดว่าดำแน่นอนเห็นไหมฮะนี่ เอาแบบนี้เลยนะครับนะนี่นะ นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดำแน่นอนนะเราให้เลยอย่างนี้เลยนะครับนะนี่ผมคัดออกนะฮะ วันนั้นที่เราคัดต้นใหญ่ออกวันนั้นที่ผมบอกว่าสวยๆอ่ะไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมอันนี้แอดมินเป็นคนเลือกออกนะนี่เห็นไหมพวกนี้ติดดำแน่นอนทรงใบยาวฮะผู้ชมครับนี่ทรงใบยาวนะนี่เขากำลังเริ่มทรงใบนะเดี๋ยวเขาจะยาวยาวยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับนะนี่กระดูกได้อะไรได้ทุกอย่างสัดส่วนได้หมดเลยนะครับนะตัวนี้นะนะครับสำหรับท่านใดนะสนใจยังไงก็ อ่ะตามตามที่อยู่ตามเบอร์โทรตามอะไรตรงนั้นเลยนะครับนะโซนนี้จะเป็นโซนที่ อ่าลูกค้าสั่งออเดอร์ลูกค้าสั่งนะครับนะแต่ว่าผมจะเปิดไม้ดำให้วันนี้นะครับนะอันนี้คือออเดอร์ของลูกค้าสั่ง ตัวนี้เป็น ลูกไม้แดงผสมไม้ด่างนี่เขาจะเขียนติดอยู่อาจารย์ปอนะครับนะนี่ ลูกไม้แดงผสมไม้ด่าง นะครับนะนะ เป็นอุ้ยอาจารย์ปอดูสิครับท่านผู้ชมดู ดูหน้าสิหน้านี้สวยนะ นะหน้านี้สวยนะ โอ้โหสวยอะนะครับนี่เต็มเลยเป็นใบห่อทั้งหมดนะฮะตรงนี้เป็นใบห่อทั้งหมดนะผู้ชมนะนะครับ ก็ เห็นแอดมินกำลัง กำลังจับจับอยู่นะไหนป้อเจ้าปอแก้วอยู่ไหน เอาดูแอดมินบอกว่าเจ้ามีเจ้าปอแก้วด้วยนะ
ต้นโตสวยมาก
อ๋อนี่นี่ท่านผู้ชมนี่นี่ลูกผสมของเจ้าปอแก้วนะตัวนี้นะ อันนี้ทรงที่ว่าใกล้เคียงแม่ที่สุดแล้วใช่ไหม โอ้ดูดิดูดิดูการกัดสีดิ สวยนะสวยนะอ่า อ่ะ นะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นไม้ด่างแดง ผสมยอดมงกุฎนะครับนะผสมยอดมงกุฎนะฮะผู้ชมครับอยู่ข้างในนี้ นะครับนะนี่อยู่ข้างในนี้ อ่ะดูดิดูดิ อู้ดูตัวนี้ดินี่นี่นี่ นี่ สวยเลยนะด่างสวยเลยนะ แล้วก็จะมีโอ้โหตัวนี้ดูดู เยอะเลยครับชมชมครับตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้กันแล้วกันนะเราจะเอาไปให้ฮะ เนี่ยที่ผมให้ดูนะครับนะเราเราจะไปให้นะไม่ต้องห่วงนะครับนะ อ่ะ มาต่อเดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกอันหนึ่งว่าเขามีผสมอะไรอีกบ้าง คือโซนเนี้ยเรายังไม่ได้เปิดเลยนะ ยังไม่ได้เปิดเลยนะฮะผู้ชมครับ นะถ้าไม่เห็นว่าเป็น คือถ้าไม่เห็นว่าจะใกล้วันแม่แล้วอะ <laughs> ทางสวนไม่ยอมให้เข้านะ ทางสวนไม่ยอมให้เข้านะผู้ชมครับนะครับนะ ถ้าดูดิดู นี่ เต็มเลยนะ นี่ตรงนี้ยังไม่เปิดนะฮะผู้ชมครับแต่ว่า เราเรามาเลือกเอาก่อนนะเรามาเลือกเอาก่อนเพราะว่าเราเราขออนุญาตนะครับนะเพราะว่า ขอจัดโปรวันแม่นะครับนะ จัดวันแม่ให้ขอเป็นไม้เด็ดๆได้ไหมถ้าเป็นวันแม่ ทางสวนก็เลยบอกว่าโอเคนะครับนะโซนเนี้ยได้โอเคโอ้โหดูเป็นไม้ดำทั้งนั้นนะ ท่านผู้ชมครับไม้ดำเยอะเลยนะตรงนี้นะ นะไม้ดำ นะครับหน้าโอ้สารพัดหน้านะนี่นะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ท่านชมนะครับนะ นี่นะ โอ้สุดยอดเลยนะครับดูดิ ไม่อยากพูดถึง นี่ มีหมดนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่เจ้าจอม นะเจ้าจอมดูพลอยชมพูมีนะ ไอตัวนั้นเป็นพรพระร่วงนะใบยาวๆท่านผู้ชมครับใบยาวๆส่วนมากใบยาวๆจะเป็นพรพระร่วงนะแต่ว่าถ้าเป็นต้องเป็นลายนะ นะต้องกัดลายแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นใบยาวก็จะเป็นพรพระร่วงนะ นะออเดอร์ของพรพระร่วงตอนนี้มีมีลูกค้าสั่ง เยอะนะครับนะมีลูกค้าสั่งเยอะเลยนะครับพรพระร่วงนะ นะครับ ไม้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับนะถึงจะอยู่ในตู้ก็จริงอยู่ท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอาออกไป เอาออกไปไอ เขาเรียกว่านะไปปรับสภาพให้นะเอาออกไปปรับสภาพให้ผู้ชมดูดูดูการกัดสี เต็มเลยดูดิ นี่ออกโทนดำทั้งหมดนะฮะผู้ชมครับนี่ออกโทนดำทั้งหมดนะอู้มาตรงนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยฮะ นะครับโอ้โห ออกโทนดำนะเนี่ย โอ้ตาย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 สุดยอดนะสุดยอดนะนี่ตรงนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ นะส่วนโซนที่เขาจะเอาไว้ตั้งตั้งเป็นพ่อแม่พันธุ์นะฮะชมครับอยู่ข้างใน นี่ตัวนี้ยังไม่เปิดให้นะนี่ยังไม่เปิดให้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนะเขาต้องการเร่งนะครับเร่งให้มันโตนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้ขอดูหน่อยสิ อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นต้นเล็กๆนะเป็นไม้เล็กโอ้โหไม้มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยอยู่ข้างในนี้ แต่ตัวเนี้ยตู้นี้ต้องรอให้โตก่อน นะ คือตู้นี้ต้องรอให้โตก่อนท่านผู้ชมครับนะครับ ตัวนี้มีอะไรโอ้เป็นไม้ ไม้เล็กนะ โอ้แต่แต่ดู แต่ไม้เล็กก็จริงอยู่แต่ดูหน้านะครับชมครับ มีแต่หน้าเทพเลยมีแต่หน้าสวยเลยนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ยังคือยังไม่เห็นยังไม่เห็นชัดเจนอ่ะนะครับนะ เราจะเอาที่เห็นชัดๆชัดเจนเลยนะครับ สุดยอดดูดิ ดูดิ ดูดิผู้ชมดูดิดู ดูนะ ดูไหม ดูตัวนี้ดูตัวนี้ให้ดูตัวนี้ครับผู้ชมครับดูดิ โอ้ อันนี้ผมเอาออกเลยนะ ถ้าให้ท่านผู้ชมดูแล้วผมเอาออกเลยนะครับนะ นะครับไม้ติดป้าย ไม้ติดป้าย อ่ะดูนี่เห็นไหมฮะนี่ ดูครับชมครับ พวกนี้เป็นไม้ติดป้ายนะ นะไม่ไม่ได้เอาเล่นนะไม่ได้พูดกันเล่นๆนะ นะครับไม้สุดสุดยอดเลยนะตรงนี้นะ ดูข้างในดูดิโอ้โห กัดน้ำตาลกัดดำ นะป้ายดำป้ายน้ำตาลมีหมดเลยฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ วันนั้นถ้าเราเจอตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าเมื่อวานวันนั้นที่เรามาเขายังไม่เปิดตรงนี้ไงฮะท่านผู้ชมครับเขายังไม่เปิดให้เราตรงนี้นะนะครับ นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเลือกไปก็แล้วกันนะว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะโอเคนะครับนะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมฮะตัวนี้นะครับนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับนะกดกระดิ่งและกดติดตามนะสำหรับท่าน ที่ชื่นชอบนะครับนะหรือสำหรับท่านใดที่ต้องการไม้ ต้องการไม้ที่ผมโปรโมทออกไปเนี่ยนะครับนะ ก็ตามนั้นเลยครับผมนะที่อยู่ ติดต่อในเฟซก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทร add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับนะได้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะนะครับนะเรามาจัดวันแม่กันนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะ พิเศษให้สำหรับ อ่าเอาแค่สิบท่านก็พอนะพิเศษให้สิบท่านก็พอนะครับนะถ้าเกิดว่าซื้อไม้จากเราไปแล้วเดี๋ยวจะมีแถมไม้ ไม้เด็ดๆให้อีกหนึ่งกระถาง ผมขอห้ากระถางก็แล้วกัน ห้ากระถางนะท่านใดสั่งห้ากระถางปุ๊บเนี่ยผมจะแถมให้หนึ่งกระถางเป็นหกกระถางเลยทันทีนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะนะครับนะซื้อห้ากระถางนะครับ แถมให้อีกหนึ่งกระถางให้มันเป็นหกกระถางไปเลยนะครับนะนะครับนะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะนะครับนะ ลาไปก่อนนะครับนะเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรนั้นติดตามคลิปนี้ลาไปก่อนนะสำหรับวันแม่นะครับขอให้แม่ทุกคนนะครับนะมีความสุขมากๆนะครับนะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังปรารถนาทุกท่านเลยนะครับนะสวัสดีครับ